ข้อมูลสถานศึกษา สถานที่ตั้ง หมู่ที่สอง ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สังกัด สำนักงานสกรประจำจังหวัดสระแก้ว เปิดสอนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว บริหารงานโดย นางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มีบุคลากรดังนี้ ข้าราชการครู สองคน ครูสกร สิบเอ็ด คน และบรรณารักษ์ หนึ่งคน รวมเป็น สิบห้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มีวิสัยทัศน์มุ่งเน้นส่งเสริมให้องค์กร เครือข่าย จัดกระบวนการการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้มีการศึกษาอย่างกว้างขวางทั่วถึง เพื่อให้เกิดสังคมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามบทบาทหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการส่งเสริมสนับสนุน และเพิ่มสมรรถนะพัฒนาความรู้ความสามารถครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูประจำกลุ่มเพื่อให้สามารถทำหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้ทุกด้าน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีการจัดการศึกษาตามความต้องการของชุมชน ตามบริบทของพื้นที่ โดยการประสานกับชุมชนภาคีเครือข่าย ให้เกิดองค์ความรู้ที่เกิดในชุมชนให้มากที่สุดโดยดำเนินการจัดทำโครงการและหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมโดยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งส่งผลให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ความสามารถนำทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว และครูสกร โดยมีเป้าหมายจัดการศึกษาเพื่อชีวิตสังคม เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน จัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกช่วงวัย สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกรูปแบบตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างแท้จริง